สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมด หก คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะ หก คู่ต่อวันนะคะ แต่นะคะทุกท่านค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ บางวันก็เข้านะคะทุกท่าน บางวันก็เข้าป่านะคะ <laughs> ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่สามกันทุกคนว่า เข้าหรือหลุดหรือเข้าป่านะคะ วันนี้ก็ถือว่าไหลนะคะ ไหลแบบไหนมาดู เฉพาะกิจเจ็ดและหกนะคะ มาสาหกสามเก้าหกสี่นะคะ หกมาบหลักร้อยแล้วก็คู่หกสี่สี่หกเป็นคู่ผลรบนะคะ มัดรวมหลุดนะคะ เด่นแยก มาหกเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ สังเกตแล้วนะคะทุกคนเลขตัวไหนเดินมาแล้วสามนะคะทุกคนน้อยกระชาติให้ห้าและสี่เด่นหลุดค่ะทุกคนสองเจ็ดสามสามสองทุกคนสามมาแล้วสามเด้งนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อนะคะหนึ่งสองสาม สองเจ็ดสามสามสองมัดรวมมาเจ็ดเลขเด่นประจำวันมาเจ็ดเข้าคู่เจ็ดสามไม่ได้วงให้นะคะ น้อยพิเศษให้เก้าและแปดมาสี่สี่เจ็ดสามสองมัดรวมมาเจ็ดมาคู่ผลรวมสี่เจ็ดเจ็ดสี่ทุกคนตัวไหนเดินมาแล้ว ทุกคนวันนี้สามกับเจ็ดเดินแล้วนะคะทุกคนค่ะสามกับเจ็ดสามเดินเกินสองครั้งแล้วนะคะ มากี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่เดินมาแล้วครั้งที่ห้าทุกคนเจ็ดเดินมาแล้วครั้งที่สองนะคะโดยปกติให้แปดและเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าเจ็ดนั่นพี่น้องมาอีดีนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ด ตัวเลขตัวไหนเดินที่มาแล้วสองครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะไปครั้งที่สามมาอีดีพี่น้องเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะทุกท่าน นอย วี ไอ พี นะคะ เด่นแยกมาเจ็ดเนาะทุกคนนอยปกเพราะว่าสองนอยนี้หลุดนะคะนอย วี ไอ พี ให้สามและสอง เจ็ดสองหนึ่งสามห้าพี่น้อง สามกับสองมือนี่ไหลตั้งแต่เช้าตั้งแต่เรากิดจนว่าฮอดสุดท้ายนะคะ มาเบรกที่นอยปกตินะคะ ก็มัดรวมมาห้าเนาะทุกคนเนาะสามห้าห้าสามนะคะทุกท่านค่ะหวังว่าเมื่อวานนี้ก็ คงจะได้กันอยู่ไหมทุกคนน่าสิได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอา มีมือเข่ากับมีมือหลุดค่ะพี่น้องอย่างนั้นแหละค่ะทุกคนสังเกตเลขไหลให้สังเกตอย่างนั้นนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สี่เจอผลการออกรางวัลวันที่สามมาสี่ตัวบนน้อยปกติศูนย์ เก้า สี่ เก้าน้อยพิเศษเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดน้อย วี ไอ พี ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่งนะคะ เก้าบวกสี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ลบหนึ่งเหลือห้าสิบสามบวกหนึ่งได้ห้าสิบห้าจะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกท่านใครอยากได้สองตัวนะคะสามตัวเนาะทุกคน ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้า ห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าห้าเก้านั่นก็คือใครอยากได้หลักร้อยเอาเลขห้ามาเป็นหลักร้อยนะคะเมื่อวานนี้เข้าไหม สี่สี่เจ็ดเหรอสี่ไม่มานะทุกคน ไม่มีนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ไม่ไหลเนาะทุกคนสามตัวนะคะมาแต่สองนะคะ สามสี่ห้าตัวท้ายจะจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะทุกท่าน สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่หนึ่งถึงสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะทุกท่าน สามหนึ่งถึงสามเก้าเจมักสามสองสามสี่นะคะสามหกสามแปดสามเก้าสี่หนึ่งถึงสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สอง ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดนะคะทุกท่านนี่คือคู่ความเป็นไปได้นะคะทุกท่านแต่ท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบหกคู่ต่อวันนะคะทีนี้มาดูตัวเด่น เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกท่านค่ะอยู่ที่ เจ็ดและหกนะคะ กาชาดเนาะทุกคนหนึ่งและศูนย์ พิเศษ สี่ สามนะคะปกติหนึ่ง ศูนย์นะคะ วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะทุกท่าน นี่คือคู่ตัวเด่นแต่ละหน่อยนะคะทุกท่าน ทีนี้ มาดูตัวเจาะนะคะ หน่วยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนคือหน่วยกาชาดและหน่วยปกตินะคะเบิ้ลวันนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะทุกคนเบิ้ลในตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ทุกคนขอพิษขอโทษขออภัยหนึ่งหนึ่งชนเลขเบิ้ลประจำวันนะคะเบิ้ลด้านบนสามสามสี่สี่ห้าห้าแล้วแต่ความชอบนะทุกท่านมาดูตัวเจาะเฉพาะกิจเจ็ดกับหกนะคะสามหกสี่หกห้าหกสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะกาชาดกับปกติเหมือนกันหนึ่งกับศูนย์เจพูดครั้งเดียวสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเนาะทุกคนสำหรับใครที่ชอบเลขศูนย์ประจำวันอาทิตย์ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ นอยพิเศษสี่และสาม สี่ สามเอ่อสาม สาม สี่ สาม ห้า สาม สาม สี่ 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 ห้า สี่นะคะทุกคนค่ะคู่ห้า สี่คือคู่ผลรวมผลรวมนะคะห้า สามผลลบห้า ห้าผลบวกแล้วแต่ชอบทุกคน นอย วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะ สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้านี่คือคู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะสังเกตก็จะตามแต่ละหน่อยนะคะ สังเกตก่อนทุกคนสังเกตให้เป็นก่อนนะคะทุกคนคะค่อยตามนะคะเดี๋ยวใจท้ายๆคลิปเดี๋ยวใจจะพาสังเกตนะทุกคนเลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่หนึ่งกับหกนะทุกคนวันอาทิตย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะเลขหนึ่งกับเลขหก เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันอาทิตย์ ทุกทุกรอบในวันอาทิตย์นะคะแต่นะคะทุกท่านคะก่อนที่ท่านจะตามเลขเด่นประจำวัน ให้เบิ่งก่อนพี่น้องตั้งแต่เช้ายันเย็นนะทุกคนเลขเด่นประจำวันเดินหรือไม่นะคะ เราค่อยเดินต่อเนาะทุกท่านสำหรับมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขเก้าและเลขสองนะคะทุกท่านคะ เก้ากับสองนะคะทุกคนมาดูค่ะมีอะไรบ้างสาม สอง สี่ สอง ห้า สอง สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้านี่คือคู่มัดรวมของวันนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบในคลิปนี้ไปดูฮานอยแยกได้เลยเก้ากับสองนี้ใจจะเอาไปจับคู่ใหม่นะคะเหลือ แปดคู่นะคะทุกท่านเนาะค่ะ บางมื้อกะ มีในนี่นะคะทุกคนก็มีแหละทุกคนบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีตามวันไปเนาะค่ะทุกคนค่ะแล้วแต่ความเป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะกะแล้วแต่มักค่ะพี่น้องคนเฮามักบ่คือกันบ่มักกะ แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคนบ่เป็นหยังนะคะ เอามาต่อค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจเจ็ดและหกมัดรวมเก้าและสองหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้นอยกิจนะคะเจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หกนะคะหก เก้า เก้า หก หก สอง สอง หกอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่นะคะทุกท่านก่อนที่จะท่านทำแบบนี้นะคะทุกคนสังเกตนอยกิจนอยกาก่อนทุกคนเขาเดินแบบไหนนะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์แนวทางกันทุกคน นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดนะคะทุกท่านคือนอยวัดดวงเลยทุกคนคือนอยวัดดวงนะคะ เอฟ ซี ใจไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเด่นแยกนะคะ จะชอบคู่ตัวเจาะจะชอบมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะคือนอยวัดดวงให้เราล้วนๆหรือบางท่านไม่ตามอยู่แล้วนอยกิจกับนอยกาให้เป็นนอยสังเกตนะคะทุกคนเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย วี ไอ พี แต่นะคะทุกคน เด่นแยกนอยกิจนอยกานอยพิเศษนะคะทุกคนถ้ามันหลุดหมดนะคะให้ทุกคนสังเกตตัวเลขได้เลยนะคะทุกคนค่ะว่า มัดรวมเก้ากับสองมาไหมหนึ่งกับหกมาหรือไม่ตัวไหนเดินตามตัวนั้นเลขเดินหมายความว่าเลขที่มาแล้วหนึ่งครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อนะคะวิ่งลูดรอดนะคะทุกคนแต่คู่อาจจะไม่รอดนะ นะทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าหลุดหมดล่ะนะคะ ทั้งกิจทั้งกาชาดทั้งพิเศษทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันล่ะ เราจะตามหน่วยปกติหนึ่งกับศูนย์และเก้ากับแปดได้ไหมนะคะ ตามได้นะคะทุกคนถ้าในเลขตัวเดินเนี่ยทุกคนมีหนึ่งศูนย์และเก้าแปดเราตามได้นะคะ อย่างเมื่อวานเหมือนกัน มีน้อยๆสุดท้ายมีสามกับสองเราตามได้นะคะ แต่ว่าถ้าในตัวเนี้ยทุกคนไม่มีหนึ่งกับศูนย์และเก้ากับแปดไม่ต้องตามนะคะ ให้ตามเลขเดินทุกคน ตามเลขเดินหมายความว่านะคะ เลขที่มาแล้วสองครั้ง มีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อไปในครั้งที่สามนะคะ ให้เลือกตัวนั้นมาเป็นสายวิ่งลูด ถ้าเรายังจะตามต่อกับนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะ ทุกท่านนี่ก็คือนะคะความเป็นไปได้นะคะ ทุกคนและการวิเคราะห์แนวทางนะคะ ใจหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะทุกคนบางคนไม่ชอบบางคนชอบก็ไม่เป็นไรทุกคน คนเราชอบไม่เหมือนกัน จะให้คนเราทุกคนมาชอบเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับแนวทางวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคโชคมันมันสุขหูสุขคนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ